ความพยายามที่มากเกินไป อาจนำไปสู่ความล้มเหลว หลายคนคงคุ้นเคยกับคำคมประมาณว่า ยิ่งพยายามยิ่งสำเร็จ แต่ถ้าวันนี้ผมบอกว่า บางครั้งยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เราห่างไกลจากความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น คุณคงเคยมีประสบการณ์กับตัวเองว่าทำไมคนอื่นบางครั้งเขาทำน้อยแต่ได้ผลลัพธ์มากกว่า เราทำแทบตายได้ผลลัพธ์นิดเดียว วันนี้เราจะมาเรียนรู้ปรัชญาชีวิตของซามูไรผู้ยิ่งใหญ่ มิยาโมโตะ มูซาชิ ที่จะทำให้เราเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าความพยายาม และเรียนรู้วิธีที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายขึ้น โลกทุกวันนี้สอนให้เราต้องพยายามอย่างหนัก ต้องผลักดันตัวเองให้ถึงขีดจำกัด เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมาย แต่มิยาโมโตะ มูซาชิ หรือซามูไรผู้เป็นตำนาน กลับบอกว่าบางครั้ง ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงเท่านั้น นี่คือปรัชญาที่สวนทางกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่ และเป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ เพื่อที่จะปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของเรา มิยาโมโตะ มูซาชิเกิดในปี 1584 ที่จังหวัดฮาริมาประเทศญี่ปุ่น เขาคือหนึ่งในซามูไรที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยการต่อสู้มากมาย ทั้งการต่อสู้ภายนอกและการต่อสู้ภายในจิตใจ ตั้งแต่ยังเด็กมูซาชิหลงไหลในวิถีแห่งดาบ เขาอุทิศทั้งชีวิตเพื่อฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ แต่ปรัชญาของเขากลับไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบเท่านั้น มูซาชิไม่ได้เป็นแค่นักรบ แต่เขายังเป็นนักปรัชญา เป็นศิลปินและนักเขียนอีกด้วย ผลงานชิ้นเอกของเขาคือ หนังสือตำราพิชัยสงครามห้าห่วง ไม่ได้เป็นเพียงตำราเกี่ยวกับกลยุทธ์และศิลปะการต่อสู้ แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงชีวิตในทุกแง่มุมอีกด้วย ชีวิตของมูซาชิคือบทพิสูจน์ความสำเร็จจากปรัชญาของเขาเอง เขาเชื่อในหลักการของการกระทำโดยไม่กระทำ แนวคิดที่ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อวิธีการต่อสู้ของเขา แต่ยังส่งผลต่อวิธีการดำเนินชีวิตของเขาโดยรวมด้วย จากการสังเกตการฝึกฝนและการใคร่ครวญตลอดชีวิตของเขา มูซาชิได้พัฒนาปรัชญาที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆในยุคสมัยของเขา และยังคงท้าทายความเชื่อของเราในปัจจุบัน ปรัชญาของมูซาชิที่บันทึกไว้ในตำราพิชัยสงครามห้าห่วง หมุนรอบแนวคิดของคำว่าวิถี ซึ่งเขาเรียกนำหน้าสิ่งที่ทำว่าวิถีแห่งนักรบ วิถีแห่งดาบ เพราะคำว่าวิถีนั้นมันคือปรัชญา ที่ไม่เพียงแต่ใช้ได้กับศิลปะการต่อสู้ แต่ยังใช้ได้กับชีวิตในทุกๆด้านอีกด้วย สำหรับมูซาชิวิถีคือการควบคุมตนเอง ทั้งความคิดอารมณ์และการกระทำ เขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของวินัย การมีสมาธิและการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มูซาชิแบ่งปรัชญาของเขาออกเป็น5องค์ประกอบ ซึ่งแทนด้วยวงแหวน5วง ได้แก่ 1. ดิน 2. น้ำ 3. ไฟ 4. ลม และ 5. สุญญตา องค์ประกอบเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของแง่มุมต่างๆของชีวิต และการทำความเข้าใจองค์ประกอบเหล่านี้ คือกุญแจสำคัญในการเข้าถึงวิถีในฉบับชีวิตของคุณ ดินเป็นตัวแทนของโลกทางกายภาพและที่ที่เราอยู่ น้ำเป็นสัญลักษณ์ของการปรับตัว และความสำคัญของการไหลไปตามกระแสของชีวิต ไฟเป็นตัวแทนของการต่อสู้และความขัดแย้ง ทั้งภายในและภายนอกของคุณ ลมเป็นสัญลักษณ์ของประเพณีและอดีต ส่วนสุญญตาเป็นตัวแทนของความว่างเปล่า หรือความไม่มีตัวตนและการไม่มีที่สิ้นสุด มูซาชิเชื่อว่าการทำความเข้าใจและเชี่ยวชาญในองค์ประกอบเหล่านี้ จะทำให้เราบรรลุถึงความกลมกลืนกับจักรวาล และท้ายที่สุดคือมีชัยชนะเหนือตนเอง หัวใจสำคัญของปรัชญานี้ คือธรรมชาติที่สวนทางกันของความพยายาม ในโลกที่มักจะสอนให้เราว่ายิ่งพยายามยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ดี มูซาชิกลับเสนอมุมมองที่แตกต่างออกไป เขาเตือนถึงอันตรายของการพยายามที่มากเกินไป ซึ่งเขาเชื่อว่าจะนำไปสู่ความเครียดและความไร้ประสิทธิภาพ การฝืนตัวเองมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ การทำงานหรือชีวิตประจำวัน มักจะส่งผลให้พลังงานสูญเปล่า และได้ผลตอบแทนลดลง เหนื่อยโดยไม่จำเป็น มันสามารถนำไปสู่ความคิดที่ยุ่งเหยิง หรืออาการคิดมากเกินไป นำมาซึ่งการตัดสินใจที่ผิดพลาด และในท้ายที่สุดคือความล้มเหลว มูซาชิเน้นย้ำถึงความสำคัญของทำด้วยความพร้อมที่ผ่อนคลาย มีสภาวะของความสงบ และการตระหนักรู้ที่จดจ่อ ซึ่งทำให้เราสามารถตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยปราศจากความตึงเครียดที่ไม่จำเป็น หรือการเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ มุมมองนี้สอดคล้องกับหลักการของพุทธศาสนานิกายเซน และประเพณีศิลปะการต่อสู้ ที่ให้คุณค่ากับประสิทธิภาพของการเคลื่อนไหว ความชัดเจนทางจิตใจและจิตใจที่สงบและมีสมาธิ มันคือเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งการทำน้อยลงนั้นกลับได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า และวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการจัดการกับความท้าทาย คือการใช้ความพยายามที่สมดุลและพอเหมาะ ในตำราพิชัยสงครามห้าห่วง มูซาชิเขียนถึงแนวคิดเกี่ยวกับการไม่ทำสิ่งที่ไม่จำเป็น ความคิดนี้สรุปปรัชญาของเขาเกี่ยวกับความพยายามได้เป็นอย่างดี ทุกการกระทำทุกการตัดสินใจ ทุกความคิดนั้นควรมีจุดประสงค์ สิ่งใดที่เกินความจำเป็น ไม่เพียงแต่เป็นการสิ้นเปลืองพลังงาน แต่ยังอาจเป็นสิ่งรบกวนที่ขัดขวางความก้าวหน้าของเราสำหรับมูซาชิความพยายามที่ถูกต้อง คือการมีสติรู้ตัว และมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่กับงานที่ทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ การทำงานหรือเป้าหมายส่วนตัว มันคือการมีวินัยกับการรักษาสมาธิอย่างมั่นคง และไม่ปล่อยให้ตัวเองจมไปกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง มันคือการหาวิธีที่มีประสิทธิภาพ และได้ผลที่สุดในการบรรลุเป้าหมาย โดยไม่ต้องฝืนหรือดิ้นรนอย่างไม่จำเป็น ด้วยวิธีนี้คำสอนของมูซาชิ จึงให้มุมมองที่ทรงคุณค่าและเป็นอมตะ เกี่ยวกับวิธีการจัดการกับความท้าทาย และบรรลุความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต หนึ่งในแนวคิดที่ลึกซึ้งและยากจะเข้าใจที่สุดในปรัชญาของมูซาชิคือ สุญญตา ซึ่งมักแปลว่าความว่างเปล่า แนวคิดนี้เป็นรากฐานสำคัญของพุทธศาสนานิกายเซน และเป็นหัวข้อที่เกิดขึ้นซ้ำๆในงานเขียนของมูซาชิ หมายความว่าจากเนื้อหาทั้งหมด สิ่งนี้อาจเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ในความคิดแบบตะวันตกความว่างเปล่ามักมีความหมายในเชิงลบ ที่เกี่ยวข้องกับการขาดแคลน การไม่มีอยู่หรือความสูญเสีย แต่อย่างไรก็ตามในบริบทของปรัชญามูซาชิ และความคิดแบบตะวันออก มันไม่ใช่การปฏิเสธแต่เป็นการขจัดความยุ่งเหยิง ทั้งทางร่างกายและจิตใจเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งสำคัญ การยอมรับสุญญตาหมายถึงการปล่อยวางความคิดเดิมๆ ความปรารถนาที่ไม่จำเป็นและสิ่งรบกวนต่างๆ มันหมายถึงการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆ ด้วยจิตใจที่ปลอดโปร่ง ปราศจากอคติและความยึดติด สภาวะจิตใจเช่นนี้ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริงๆ และตอบสนองได้อย่างเหมาะสม โดยไม่ถูกขัดขวางด้วยความคิดหรืออารมณ์ที่ไม่เกี่ยวข้อง อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ คือ การมีสติอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ตัดสิน ถ้าใครสนใจลงลึกเนื้อหาเรื่องนี้ ให้ไปฟังวิดีโอสมาธิในช่องของเราซึ่งอธิบายได้เป็นอย่างดี ต่อไปในบริบทของความพยายาม สุญญตาบอกเป็นในว่า การพยายามมากเกินไปการยึดติดกับผลลัพธ์ที่ต้องการมากเกินไป อาจส่งผลเสียมากกว่าผลดี เราควรใช้วิธีการที่ผ่อนคลายยืดหยุ่น และปรับตัวได้มากกว่า นี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเฉยเมยหรือไม่แยแส แต่หมายถึงการมีสติอยู่กับปัจจุบัน และมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันก็รักษาความรู้สึกเป็นกลางและไม่ยึดติด ในท้ายที่สุดการยอมรับสุญญตาหมายถึงการหาจุดสมดุล ระหว่างความพยายามและความผ่อนคลาย ระหว่างความมุ่งมั่นและการปล่อยวาง ยกตัวอย่างง่ายๆว่า ถ้าอะไรก็ตามที่เราทำด้วยความสบายใจแบบไม่คาดหวัง ส่วนใหญ่เรามักจะทำมันได้ดี แต่ถ้าอะไรที่เรากดดันมากเกินไป บางครั้งมันอาจไม่ดีแบบที่เราหวังไว้ก็ได้ การไม่ยึดติดเป็นหลักการพื้นฐานในพุทธศาสนานิกายเซน และเป็นส่วนสำคัญในปรัชญาของมูซาชิเช่นกัน หลายคนมักเข้าใจผิดว่า การไม่ยึดติดหรือไม่สนใจอะไรเลย แต่ในความเป็นจริงนั้นมันคือการมีสติอยู่กับปัจจุบัน และมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกควบคุมด้วยความปรารถนา ความกลัวหรือความคาดหวังของเรา ในเรื่องของความพยายาม การไม่ยึดติดหมายถึงการไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ของการกระทำ มันหมายถึงการทุ่มเทอย่างเต็มที่ในทุกขณะ โดยไม่ถูกครอบงำด้วยความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จหรือความกลัวที่จะล้มเหลว ความคิดแบบนี้จะปลดปล่อยเราจากความวิตกกังวลและความเครียด ที่ส่วนใหญ่มักจะมาพร้อมกับความพยายามของเรา และช่วยให้เราสามารถลงมือทำด้วยจิตใจที่แจ่มใสและจดจ่อ เราคงเคยมีสภาวะเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเองบ้าง ในจังหวะชีวิตของเรา บางครั้งการทำอะไรบางอย่างก็สำเร็จง่ายเหลือเกิน สำเร็จแบบงงๆ แต่กลับอีกอย่างรู้สึกว่าเหนื่อยยากแสนเข็ญ ถ้าเราเข้าใจการมีวิถีสภาวะแบบมูซาชิ เราจะคงสภาวะเหล่านี้ไว้ได้ตลอด ลองนึกภาพตัวเองเป็นใบไม้ที่ลอยไปตามแม่น้ำ ถูกพัดพาไปตามกระแสน้ำอย่างนุ่มนวล ไหลไปกับธรรมชาติของมัน ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีการขัดขืน มีเพียงการเคลื่อนไหวที่กลมกลืนไปกับสายน้ำ นี่คือสิ่งที่มูซาชิเรียกว่าการไหล การเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติปัจจุบัน ถ้าเป็นตะวันตกจะเรียกว่า flow state มันคือสภาวะที่การกระทำเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย จิตใจจดจ่อแต่ผ่อนคลาย และดื่มด่ำกับปัจจุบันขณะ การไหลไม่ได้จำกัดอยู่แค่การต่อสู้หรือการใช้ดาบ แต่มันคือสภาวะที่ทุกคนสามารถบรรลุได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปินที่กำลังสร้างสรรค์ผลงาน หรือนักกีฬาที่กำลังแข่งขันจนลืมเวลา แปลว่าคุณกำลังอยู่ในสภาวะของการไหล และตามที่มูซาชิกล่าว นี่คือสถานที่ที่ความเชี่ยวชาญที่แท้จริงอยู่ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะนี้ได้ อะไรต่างๆก็จะง่ายสำหรับคุณ ประเภทพวกที่คิดมากเกินไป หรือที่เรียกว่าภาวะคิดมากจนเป็นอัมพาต เป็นกับดักที่หลายคนตกหลุมพราง มันคือการคิดมากเกินไปเกี่ยวกับสถานการณ์หนึ่ง จนไม่สามารถลงมือทำอะไรได้เลย สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ขัดขวางการทำงานของเรา แต่ยังสามารถนำไปสู่ความเฉื่อยชา ราวกับตอกฝาโลงปิดตายให้ตัวเองไม่กล้าทำอะไร ให้ตัวเองไม่ได้อยู่ในโซนของสภาวะการไหลไปกับธรรมชาติ ซึ่งมูซาชิเห็นว่าเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความพยายามที่ถูกต้อง มูซาชิเชื่อว่า จิตใจควรปลอดโปร่งเบาสบาย ปราศจากความคิดที่ไม่จำเป็น ที่อาจทำให้การตัดสินใจขุ่นมัว หรือทำให้การกระทำล่าช้า เขาเข้าใจดีว่าในช่วงเวลาที่ร้อนระอุของการต่อสู้ กับการเป็นซามูไรของเขานั้น ไม่มีเวลาสำหรับความลังเล หรือความสงสัยใด ๆ ทั้งสิ้น เราต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด และมีจุดมุ่งหมาย เขาเชื่อว่าการทำให้จิตใจว่างเปล่าจากความคิดที่ไม่จำเป็น จะทำให้เราบรรลุถึงสภาวะ สุญญตา หรือความว่างเปล่าได้ ซึ่งการกระทำจะเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย และไม่ต้องใช้ความคิดอย่างมีสติ นี่คือแก่นแท้ของความพยายามที่ถูกต้อง และเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของเรา มีคำกล่าวหนึ่งที่โด่งดังของมูซาชิคือคำว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ที่พยายาม อย่างถูกต้อง ขอย้ำอีกครั้งว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ที่พยายาม อย่างถูกต้อง ผมขอสรุปเนื้อหานี้ให้เข้าใจง่ายๆอีกครั้ง 1. ความพยายามที่มากเกินไปนั้น อาจเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จ 2. การมีสติรู้ตัวและไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เป็นหัวใจสำคัญของความพยายามที่ถูกต้อง 3. การปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็นทำให้จิตใจปลอดโปร่ง และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ 4. การไหลหรือ flow คือสภาวะที่การกระทำเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และมีประสิทธิภาพ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติปัจจุบันมากที่สุด ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ชอบตรงไหนลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย ขอให้ทุกคนจดจำปรัชญาของมูซาชิ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ